สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุด วันว่าง ก็จะมาบอกเคล็ดลับของการทำกาลักน้ำนะครับ แบบง่ายๆก็คือการเอาน้ำ ออกจาก อ่างอย่างเช่นอ่างบัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ แม่บ้านก็ทำได้นะครับ ด้วยอุปกรณ์ ชิ้นนี้ครับผม นะครับนี่ครับทำง่ายๆก็คือใช้ท่อ พี วี ซี แค่นี้นะครับ วิธีการทำงานก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะครับเพิ่งอยู่ไป เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู อันนี้นะครับ ผมทำไว้สองอันนะครับ แม่บ้านที่ สามีไม่ว่างก็ ให้สามีทำไว้ให้ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย ๆนะครับผม ก็วิธีทำก็คือ นี่นะครับ ตัดท่ออย่างนี้นะครับ ก็คือจุ่ม ให้น้ำเข้าไปในท่อให้เต็มนะครับ น้ำไปในท่อให้เต็มนะครับ เติมน้ำไปในท่อให้เต็มแล้วก็ โดดเลย นี่นะครับ เดี๋ยวดูดูใหม่ดูใหม่พอดีถ่ายมือเดียวไม่ถนัด นะครับ เราปิด ให้มั่นใจว่าน้ำเข้าไปในท่อให้เต็มนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองครับ นี่น้ำก็จะออกมา จากท่อแล้วนะครับ เนี่ยพาดไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ แค่นี้เองนี่ครับ เร็วด้วย ไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลยนะครับ ชาวบ้านเรียกกาลักน้ำนะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ เร็วด้วยนะครับ นี่ นะครับ ให้ดู น้ำไหลออกมานะครับ เป็นการถ่ายน้ำแบบ สะดวกง่ายนะครับ นี่ถ่ายมาแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป นะครับ แค่นี้เอง อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับ เป็นข้อต่อ พี วี ซี นะครับ เหลือเศษท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ สองอัน อันนี้ไม่ต้องถ่ายนี่ผมเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้นะครับ นี่ตัวเขาใหญ่มาก ให้ดูนะครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ นะครับ นี่เป็นบ่อภรรยาเขาจะเลี้ยงบัว นะครับ ก็ทำที่ถ่ายน้ำไว้ให้เขานะครับ ง่ายๆไหมครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับผม นะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เอง ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม